สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกพวงมณีนะคะสวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว แปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว แปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นะเราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เห็นนะ เส้นที่หนึ่งจับมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง นะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี้ เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลย นะ นะคะ รวบเข้ามาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่งสองสามนะพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น นะคะพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป นะคะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้เราก็สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะนะ สอดลอดสามเส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะจับริบบิ้นขึ้นมานะคะหนึ่งเส้นนะนับหนึ่งสองสามสี่นะคะพาดข้ามสี่เส้นนะคะนี่นะ พาดข้ามสี่เส้นมาแบบนี้ค่ะ ให้ทำเป็นลูกส้มก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยพาดเส้น ค่อยข้ามสี่เส้นมานะคะ นี่ค่ะ จับข้ามสี่เส้นมาแบบนี้นะคะเราจะเหลือสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ เส้นนี้นะคะจับพาดมาค่ะ สอดเข้ามา เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมานะคะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลย นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะสอดลอดกลับไปนะคะเห็นนะหนึ่งสองสามนี่นะสอดลอดสามเส้นกลับไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ เปิดออกมานะคะพับตัดมุมมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งสอดเข้าไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ นะคะ นะคะในแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปค่ะนะคะ สอดลอดสามเส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเปิดริบบิ้นออกมา นี่ค่ะ จับขึ้นไปค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะบิดเป็นกรวยแบบนี้นี่นะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้นะคะแล้วจับปลายริบบิ้นสอดลงรูนี้ นี่ค่ะ ประคองประคองเข้าไปแบบนี้ค่ะดันกลีบเข้าไปให้ลงล็อกตรงนี้แบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้จับตะแคงด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะพับลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะมาสอดตรงนี้ นะ ดึงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไป นะคะ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดเข้าไปในนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ นะคะ เห็นนะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปด้านบน พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะเราก็จะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะจำนวน สอง เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ สอดขึ้นไปเลย นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ จับพับโค้งลงมาแบบนี้นะ สอดลงไปค่ะ นะคะ ดึงลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดขึ้นไปกันด้านบน นะคะ ใต้ปลายริบบิ้นนะคะ สอดขึ้นไปแบบนี้ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ พับลงมา นะคะ พับขึ้นไป ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไป ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกพวงมณีนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ